โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่อายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับนะครับ ก็ผม ผู้อำนวยการดรธนัญชกิจรัตนกิตติโรจน์นะครับ ออยู่ในเครือนำโชคกรุ๊ปนะครับ บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับ ในส่วนของอทางทีมในส่วนของอำเภอฝางแม่อายชัยปราการนะครับ โดยการนำของอท่านผู้จัดการธนสรบัวชุมนะครับ แล้วก็ทางของพี่พี่อะไรครับที่เป็นพี่หน่อยอยู่ไหนครับ
พี่หน่อย
ค่ะ
พี่หน่อยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนที่ได้มาขายประกันให้กับคุณพี่ยุพิน ปัญญะเคหา ปัญญะเคหา
ปันเคปันเคหา ปันเคหา
ปันเคหานะครับ ที่อำเภอแม่นาวาง
ตำบลนั่นเอง
เออตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อเมื่อเมื่อไหร่ครับ ประมาณ
ประมาณมกรา
เดือนพฤษภา
ประมาณ
ขายมกรา
ขายมกรานะครับ ตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมา ตอนนี้เข้ามากี่เดือนแล้วครับ ตอนนี้เดือนที่
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน ช่วงเดือนที่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนพฤษภา
ประมาณเดือนพฤษภาตรวจพบว่าคุณพี่
เป็นโรคหลอดเลือดครับ
เป็นโรคหลอดเลือดนะครับ ซึ่งทำให้คุณพี่คล้ายๆเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกใช่ไหมครับ นะครับ ตอนนี้แขนขวาใช้งานไม่ได้นะครับ วันนี้ผมเลยเป็นตัวแทนของบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับ หลังจากที่คุณพี่ได้เคลม ในส่วนประกันของมรดกโรคร้ายแรงนะครับ ในส่วนของ ซี ไอ ห้าสิบ นะครับ เบี้ย โดยโดย จริงๆคุณพี่แบ่งจ่ายด้วยนะครับ ก็คือแบ่งจ่ายแบบรายหกเดือนนะครับเพิ่งจ่ายครั้งที่สองเข้ามาในส่วนของทางบริษัท
ใช่ครับรายหก ครั้งที่สองก็ยังไม่ได้จ่าย
ครั้งที่สองก็ยังไม่ได้จ่าย นะครับ เบี้ยประกันที่คุณพี่ซื้อเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน
ประมาณเจ็ดพัน
ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ แต่วันนี้ทางบริษัทหลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ ประมาณ ห้าหก เดือน
ร้อยวันที่วันที่ร้อยยี่สิบสอง
ประมาณกี่เดือนครับ ประมาณวันที่ร้อยกว่าๆนะครับ คุณพี่ได้ มีอาการ
ซีกขวาอ่อนแรง
ซีกขวาอ่อนแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางท่านผู้จัดการแล้วก็พี่หน่อยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนก็ได้ทำเรื่องเคลมครับ กับทางบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตครับ วันนี้บริษัทจ่ายในส่วนของโรคร้ายแรงอยู่ แปดแสน บาทครับ ให้กับคุณพี่นะครับ ไว้ในการรักษาตัวนะครับ ในส่วนจะเอาไปรักษาหรือว่าจะเดินตามสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร แต่ แปดแสน นี้เป็นเงินที่คุณพี่ควรที่จะได้รับนะครับ วันนี้ลงทุนกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตครับ เบี้ยประกันหลักพัน นะครับ ให้การคุ้มครองหลักแสนครับ วันนี้ แปดแสน บาทครับ ผมมามอบกับตัวเลยนะครับ ที่ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอคุณพี่รับมอบครับเอาปรบมือครับปรบมือ นะครับ แปดแสน บาทนะครับ เงินสดแต่ๆนะครับ